ที่รักครับ ที่รัก ที่รักทำไมไม่ขานผมอะ
ก็อยากจะเซอร์ไพรส์ที่รักไงคะ
เซอร์ไพรส์อะไรอะ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไง จะทำแบบนี้ไงล่ะ
โอ๊ย ใครกระเป๋าว่างนี่วะเนี่ย ทำไมเงินเยอะขนาดนี้วะเนี่ย หยิบสักปึกคงไม่ได้หรอกมั้ง
ไอ้ยอด ไอ้ยอด
ใครวะ
ใครมาเรียกที่รักเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นผมลงไปดูก่อน
ไอ้ยอด อยู่บ้านไหมไอ้ยอด ออกมา
ครับพี่ พี่มาได้ไงอ่ะ
มึงถามว่ากูมาได้ไงงั้นเหรอฮะ มึงติดหนี้กูไงยังจะมีหน้ามาถามอีกว่ากูมาทำไม
พี่ครับพี่ใจเย็นๆก่อนนะครับ คือเราก็รู้จักกันน่ะใจเย็นๆนะครับพี่
มึงกับกูรู้จักกัน แล้วมึงจะมาบอกให้กูใจเย็นเนี่ยนะ ใช่สิ มึงมันไม่เหมือนลูกหนี้คนอื่นเขานี่ที่โดนตามทวงหนี้ตลอดทุกวันน่ะมึงเลยเหลิงแบบนี้ไง มึงคงคิดว่ากูเป็นคนไม่จริงใช่ปะ เดี๋ยวมึงจะได้รู้ ว่าการนอนไม่หลับ มันเป็นยังไง ไม่ไง เสียงอะไรวะ
คือ เสียงฉันเองค่ะ เวลาฉัน ตกใจหรือว่ากลัว ฉันจะทำเสียงแปลกๆค่ะแบบ โอ๊ย ค่ะ
กูรู้นะ ว่ามึงมีเงินน่ะ กูรู้ เพราะกูตามมึงมาสักพักหนึ่งแล้วมึงมีเงินกับมีทองอยู่เว้ยแต่มึงไม่บอกกู มึงเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหน ฮะ หรือว่าเงินน่ะ มันอยู่ในกระเป๋าใบนี้ ฮะ ใช่ไหม
พี่ใจเย็นๆก่อนนะคะพี่จะทำอะไรในบ้านเนี้ย ทำได้หมดเลยค่ะ แต่ขออย่างเดียว อย่าไป แตะต้องกระเป๋าใบนี้เลยนะคะ
นี่หวาน พี่เขาให้ทำแล้วก็ปล่อยพี่เขาทำสิถ้าพี่เขาโมโหขึ้นมาเนี่ยเราจะซวยนะหวาน
ใช่ ถ้ากูโมโหขึ้นมาเนี่ยพวกมึงสองตัวเนี่ยซวยแน่ ถ้างั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวกูเนี่ย จะเอากระเป๋าเดินทางใบเนี้ยกลับไปด้วย เพื่อที่เป็นการใช้หนี้ที่มึงติดกับเจ้านายกูไว้ไง
ครับ
มีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับพี่
ดี
อย่านะคะ อย่า
อะไรเนี่ยหวาน
ก็กูจะเอาไปอะทำไมใครมีปัญหาอะไร
อย่านะคะ ฉันขอร้องอ่ะคุณอย่าเอากระเป๋าใบนี้ไปเลยนะคะฉันขออ่ะ
ทำไมวะ ในกระเป๋าเดินทางใบนี้มันมีอะไรกันนักกันหนาวะพวกมึงถึงหวงนัก ก็กูจะเอาไปทำไม
พี่ครับแต่หลังจากที่พี่เอาทองไปแล้วเนี่ย ถือว่าเราหมดหนี้กันนะครับพี่ อย่ามาละลานพวกเราอีกนะครับ
ได้ ต่อจากนี้ก็ถือว่ามึงปลดหนี้ที่มึงติดเจ้านายกูไว้แล้วนะ
ครับ
ก็แค่นั้น
ขอร้องค่ะ ในกระเป๋าใบนี้ มันไม่ได้มีแค่เงินกับทองอะ แต่ มันมี คนอยู่ในนั้นอะ
คนเหรอ
เขาเป็นชู้ฉันเองอะ ยอดค่ะ ยกโทษให้ฉันนะคะที่รัก
ออกมาแล้ว
ออกมา มึงใช่ไหมที่เป็นชู้กับชาวบ้านเขาเนี่ยฮะ
คือผมไม่รู้จริงครับว่าหวานเขามีผัวอยู่แล้วอ่ะ
ไม่รู้งั้นเหรอ มึงจะบอกว่ามึงไม่รู้ว่าเขาสองคนแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะมึงจะบอกว่ามึงไม่รู้ตัวใช่ไหมว่ามึงกำลังนอนกับเมียชาวบ้านเขาอยู่เนี่ย ที่กูเตะมึงเมื่อกี้เนี่ย ยังน้อยไป
อย่านะครับอย่า
พี่คะ ใจเย็นๆก่อนนะคะอย่าไปทำอะไรเขาเลยค่ะ ว่าแต่ ทำไม ไม่เห็นมีใครตกใจกับเหตุการณ์นี้เลยอะ
ตกใจทำไม ที่พวกกูไม่ตกใจเนี่ย เพราะพวกกูเนี่ยรู้เรื่องนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วพวกกูเนี่ยก็ตามสืบมานานแล้วด้วย
ผมรู้มานานแล้วแหละ ที่ผมกลับบ้านเร็วก็เพื่อมาจับชู้คุณโดยเฉพาะ
ที่รักคะที่รักฉันขอโทษนะคะยกโทษให้ฉันเถอะนะ
นี่หวาน คุณกับผมคบกันมานานแล้วนะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจ คุณคิดว่าผมจะไม่รู้เหรอ หรือว่าคุณคิดว่าผมโง่
เปล่านะคะฉันผิดไปแล้วที่รักนะยกโทษให้ฉันเถอะนะ ฉันมันเล่น ฉันมันเล่นฉันมันเลวเองอะ ที่ฉันทำไปอะ มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบนะคะที่รัก
อารมณ์ชั่ววูบมันเหรอ คุณแอบคบชู้มาเดือนกว่าแล้ว เรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบ ใช่เหรอวะเพื่อน
นั่นสิ อารมณ์ชั่ววูบงั้นเหรอ
ผมจะหย่าคุณอ๋อแล้วมีใบฟ้องหย่าด้วยคุณกับชู้คุณเตรียมตัวไว้เลย เจอที่ศาล แล้วต่อจากเนี้ยขอให้คุณกับชู้คุณอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อย่าไปทำนิสัยชั่วๆอย่างนี้กับใครอีกเลย ออกไปจากบ้านผมได้ละ ออกไป
เฮ้ย ได้ยินแล้วนี่ พวกกูพูดชัดเจนแล้วนะ ออกไปกันได้แล้วทั้งคู่นั่นแหละ มึงด้วย ถ้ามึงยังไม่ออกไปนะเดี๋ยวเล็บสวยๆของมึงเนี่ย มันจะไม่สวยแน่
ครับครับ ออกไป ออกไปสิ ไป
ไป ไม่เป็นไรนะเว้ยยอด กูว่ามึงเนี่ย ต้องเจอคนดีๆแน่ๆ
ขอบใจว่ะ